สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาดูนะคะ เวที
ดีปหลีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นไงคะ เป็นไงสวัสด
สวัสดีพี่ส้มป๊อก
ี อุ้ยดังใหญ่แล้วนะเราอ่ะ
นะครับ ดังใหญ่อะไรนี่ ดังดังปึง ดังไม่ได้ใหญ่ดังมันปึงนะ
<laughs> เออ
เอาอันมือนึงนี่ยี่สิบคลิปคุณบอก
โอ้
บ่ฮอดบ่ฮอดมันลงในมือละสิบคลิปครับ
สวัสดีบรรดายูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับลังสิมัน
โอ้ต่อแถวกันมาค่ะต่อแถวกันมา
พี่ Official ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ซันเดย์ด้วยครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้เตรียมจะขึ้นเวทีบอกเตรียมไทย
โอ้โห
สวัสดีพี่ขวัญด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรดายูทูบเบอร์นะคะ
ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
เอาผู้ใดมานำกลอ่ะ
วันนี้เราอยู่ใน
เอา
ระวังรถระวังรถ
รถสิถอยเหยียบเด้อ
ช่อง
พระเอกหนัง
<laughs>
ฟุกฟุกพงศธรลำเพลิน
จีนมาใส่เนี่ย
Official ครับผม
เออ
ฟุกผู้ใดมานำกลเจ้าอ่ะ
ฝากด้วยนะคะออนธิดาลำเพลิน Official ฝากด้วยนะคะ
ใส่
<laughs>
พี่น้องออนธิดาลำเพลิน Official
เอา
อยู่ใส่
พ่อใหญ่นี่ เอาผู้ใดมาน่ะ
เออ
บอกบอสไป
เอาไผอีก
ขึ้นพ่อเจ้าน่ะ
พี่น้องเวทีอันคืออลังการแท้
นี่นั่นน่ะ
คือแบบ บ่กล้าขึ้นนะพี่น้องมัน งามโพด งามโพดค่ะพี่น้อง
แต่เห็นทุกอย่างใหม่หมดพร้อมกันทั่วโลก วันที่ยี่สิบสามพร้อมกัน สวัสดีค่ะ ที่สำคัญเลยมันบ่ค่ะเข้าฮักไหมเข้าฮัก เข้าวงที่เข้าฮักไหมค่ะสามร้อยห้าร้อยก็สิเข้าตัวฮักเนาะบ่แพงเด้ซื้ออย่างอื่นเบิดหลายกว่านั้น ย่างออกไปเซเว่นนี่ก็หมดสามร้อยแล้วค่ะห้าร้อยละ แม่นบ่ค่ะ
เวทีงามคักค่ะพี่น้อง
อันอันนี้ไม่ได้เข้าข้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
งามอีหลี
อันนี้พูดแบบเป็นกลางที่สุดว่าเปิดฤดูกาลหกร้อยหกสิบเก้าถือว่าถูกมากๆแล้วก็มีของรางวัล
สมชื่อนะคะกับลำเพลินไอดอลนะคะ
ไม่แพงจ้าใช่เลยค่ะไม่แพงจ้า ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไลฟ์สด
สุดยอดกับเวทีหมอลำอันดับหนึ่งของ ประเทศไทยนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดของการเป็นหมอลำเพลินนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ เตรียมพร้อมที่จะได้ออกงานคอนเสิร์ตแล้วนะคะทุกคน
บางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ บางคนบ่ทันได้ฮู้ซ้ำว่ามีเสือสาวน้อยนะจ๊ะ บางคนยังถามอยู่เสือสาวน้อยมีขายบ่แบบนี้
เป็นไงพระเอกหนุ่ม
จ้า
มีขายบ่
เป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไงแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่อาบน้ำครับพี่น้องผมว่าจะไปอาบน้ำ
มื้อนี้รถที่หลายแท้ค่ะหลายจังซี่ทุกมื้อค่ะ หลายแบบบ่มีหม้อง
ยังไม่อาบน้ำนะคะ
ขออนุญาตทำปกคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
จอดค่ะเต็มอาญะ
ครับ
พี่น้องขออนุญาตขออนุญาตดีครับแป๊บหนึง
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับ แต่ว่าผม
แต่จริง ๆ ก็ยิง
นี่ค่ะพี่น้อง
ว่าไปทั่วหลายเดี๋ยวก็เจ้าก็ว่าเขาอีกแล้ว
<laughs>
นี่ค่ะ
โอ้ยถ้าผมยิงนะ
โปรโมชั่นนี่ค่ะพี่น้อง
คันตอนนัทพลเป็นคนยิงบ่
เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงสีขาวเป็นโลโก้น้อง
เออ
บอกเลยโลกใบนี้เนี่ย
อุ๋งอิ๋งนะคะ ด้านหน้า
เป็นไหน
มีคน friendly
ด้านหลังเป็นแบบ
โอ
แล้ว
นี้นะคะ
้ยอีหลีบ่
อีหลี
นะคะสีน้ำเงินสีส้มนะคะเป็นแบบนี้
ว่าฮอดกับหมาคุณแม่
มา
นะคะพี่น้อง ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะค่ะโปรโมชั่นสองตัวเนาะค่ะ
หมดหมดเดินผ่านก็เว้านำบ่
ห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ
โอ้ ย
ภาพแบบได้เลยหรือจะเอาสี
<laughs>
ปานนั่นนะ
เดียว สองตัวก็ได้ซื้อให้แฟนซื้อให้
โอ้ ก็ได้
ก็ได้เนาะ
ครอบครัวซื้อให้ญาติพี่น้องซื้อให้พ่อให้แม่
เป็นไดล่ะ
ของผู้ป๊อบนี่ก็ซื้อสีขาวสองตัวให้พ่อกับแม่
เป็นได เป็นไดน้องฟุก
สีน้ำเงินก็สองตัวให้พ่อกับแม่
ฟุกฟุก
เอ้าสวัสดีครับ
มา
ราคาห้าร้อย
ด
หกสิบบาทสองตัวส่งฟรีภายใน
อะไรครับผม
อะหยัง
อีหยังเหรอบาดิ
นี้เนาะค่ะ
กระทายซื่อๆนี่ล่ะ
มีอุปกรณ์
เอา
เป็นเสื้อจากสาวน้อยเพชรแพงจาก
อันนี้ stream หรือว่ายังไง
ไม่ไม่
อุปกรณ์
อ๋อถ่ายเป็นคลิปเหรอ
ถ่ายเป็นคลิป
อุงหญิงจากองค์กรเป็นแบบนี้นะคะ
ทำไมล่ะเป็นคนกลัวกล้องไปแล้วเหรอ
หืม
บอสเจได้ตัว
เป็นคนกลัวกล้องไปแล้วเหรอ
ไม่กลัวไม่ได้กลัวกล้อง แต่ว่าผมดูบอลอยู่
โอ้ยพี่น้อง
ผมเชียร์ทีมไทยอยู่
เนาะค่ะ
อ๋อ
ไปเพิ่นก็บอกไปค่ะ
คักบอ
จะไปไหนกันเนี่ย
อาหารเด็กน้อย
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่
ค่าน้ำค่าไฟ
โอเค
เดี๋ยวเข้ามาเอา bodysuit นี่
ไปไปกินไปกินเก้า
แล้วก็
เหรอ
ไปกินได้หรือยัง
เป้า
ฮะ
ส้มป๊อกได้หรือยัง
ได้เลย
ไม่ได้สุดครับ
ยัง เขาเรียกไปเอาใช่ไหม
เขายังไม่ได้เรียกซียังไม่แจกครูไม่บอก
อ๋อซียังไม่เจอ
อืม ไปแล้วพี่น้องพากันไปกินข้าวจ้า บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอกันนะคะ เวทีอลังการงานสร้าง ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวยนะคะทุกคน ยิ่งดูใกล้ยิ่งสวย ใกล้เท่าไหร่ยิ่งสวยเท่านั้นนะคะ ค่ะ หนูจะไปถ่ายนั่งร้านจริงนะ <laughs> สวยละเอียดทุกมุมค่ะ